สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
289
Lady Channel
Channel วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัด
จังหวัดลพบุรี
อยู่ที่ตำบล
บ้านมะนาวหวาน
อำเภอ
พัฒนานิคม
ที่ยืนอยู่กลางถนนนี้ไม่ใช่อะไรนะเป็นบริเวณหน้าที่แปลงที่ดินที่เราจะพาไปชมกันวันนี้แต่เราจะพามาชมบรรยากาศด้านหน้าที่ดินก่อนเป็นยังไงบ้าง
วิวสวยมาก
สวยมากเหมือนอยู่ที่ไหน
ใช่ มันอยู่ทะเลเลย
ทะเลที่ไหน
ทะเลบางแสนเลย
ไม่ใช่ที่นี่ลพบุรีอย่างที่บอกตำบลบ้านมะนาวหวานอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีบริเวณที่เห็นคือเป็นบริเวณ
อ่ะ
อ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนาะที่ได้วิวสวยๆแบบนี้เลยเป็นช่วงที่น้ำลงเนาะก็จะได้ อีกบรรยากาศหนึ่งวันนี้เราจะพาไปชม โคกหนองนาที่ได้วิวบรรยากาศของเขื่อนป่าสักนี่บนเนื้อที่กว่า10ไร่2งาน25ตารางวาแปลงนี้โฉนดครุฑแดงบรรยากาศจะเป็นยังไงเราไปเดินชมกันคร่าวๆกันดีกว่านะครับไปกันเลยพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปเลย เดี๋ยวจะพาไปเดินชมกันเลยนะอยากรู้อะไรถามได้เลยนะเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาชมกันแบบคร่าวๆว่าบรรยากาศด้านในเนี่ยสวยเหมือนข้างนอกไหมก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเป็น feel แบบว่าเป็นโคกหนองนาเป็นบ้านสวนที่มีการปลูกผสมผสาน มีพื้นที่ปลูกผักปลูกพืชปลูก สวนมากมายนะและรวมถึงยังมีบ่อปลาด้วย
ใช่
ที่เนี่ยน่ะมีบ่อปลากันถึง 4-5 บ่อกันเลยทีเดียวไว้เลี้ยงปลาได้นะเป็นแบบวิธีแบบพอเพียงเป็นเศรษฐกิจพอเพียงแบบโคกหนองนาเป็นโคกหนองนาโมเดลนี่
อ่ะ แล้วดินนี่เป็นยังไงคะ
ที่นี่เป็นดินร่วนนะสามารถเพาะปลูกได้ได้ผลผลิตดีเยี่ยมเพราะว่าที่นี่ดินเขาอ่ะเห็นไหมอยากจะแพนกล้องให้ดูเลยไม่มีความแห้งแล้งอุ้มน้ำได้ผลผลิตดีเยี่ยมแล้วก็มีแร่ธาตุสารอาหารในดินเนี่ยดีเยี่ยมเพราะว่าที่เนี่ยมีซากใบไม้เนี่ยเป็นปุ๋ยนะคุณผู้ชมนี่และทางด้านนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลามีกันถึง5บ่อนี่เลยเดี๋ยวจะคอยขึ้นภาพมุมสูงให้ดูนะว่าแต่ละบ่อเนี่ยเชื่อมโยงติดกันยังไงนี่
แล้วที่นี่มีไฟฟ้าไหมคะ
ที่นี่เจ้าของเขาจะใช้เป็นไฟเกษตร
อ่า
เป็นหม้อไฟเกษตรเป็นไฟชั่วคราวเพราะว่ายังไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้างถาวรแต่ก็คือจะมีโรงเรือนไว้พักพิงเวลามาเที่ยวชม ที่ดินของเราเลยนะ
แล้วอย่างนี้นี่มีคนดูแลไหมคะ
ก็จะมีคนดูแล เพราะว่าที่เนี่ยจะมีการล็อกรั้วอย่างดีก็คือถ้าคุณผู้ชมอยากจะเข้ามาชมเนี่ยต้องโทรนัดเพราะว่ามีการล็อกรั้วอยากจะให้เข้ามาเดินชมเนี่ยต้องโทรนัดก่อนจะได้มาเปิดประตูรั้วให้
อ่าใช่
นะ นี่บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศดีมากไม่ร้อนี่เกิน
น พอได้เข้ามาชมนะพื้นที่เขาเนี่ย10ไร่2งาน25ตารางวายังมีที่ดิน ไว้แถมให้ทำกินฟรีอีกเกือบ10ไร่
อ่า
เห็นไหมพอได้เดินเข้ามามีบ่อปลา มีพื้นที่เพาะปลูกมีโรงเรือนไว้พักพิงได้สามารถต่อเติมได้นะแล้วนี่ไงเป็นโซนพืชผักสวนครัวมีมะละกอกระเพรา โอ้เยอะแยะปลูกผักก็คือไว้กินได้เลยและมีบ่อปลาไว้เลี้ยงปลา
เยอะแยะ
ขายได้อีกสร้างรายได้ได้อีกก็คือถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะ
อ่า ใช่
ได้ที่ผืนนี้ไปสามารถต่อยอดได้เลยมาปลูกที่พักอาศัยก็ได้ทำเป็นบ้านโคกหนองนาโมเดลก็ได้
ใช่ อ่า
ทำการเกษตรก็ได้เพราะว่าที่เนี่ยที่ดินรวมๆมาเกือบ20ไร่แต่ตามโฉนดจริงๆคือแค่ประมาณ10ไร่เศษๆเนาะ
ใช่กว้างมาก
ถ้าคุณผู้ชมอยากชมคลิปเต็มไปชมที่ช่อง YouTube ที่ช่องอะไร
289 Lady Channel ค่ะ
เราจะมีคลิปเต็มแบบละเอียดละเอียดแบบทุกซอกทุกมุมเลยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะลาไปก่อนนะคะสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
อยากมาใช้ชีวิตบั้นปลายแบบเรียบง่ายเงียบสงบใช้ชีวิตแบบพอเพียง ขอให้แปลงนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของคุณผู้ชมนะถ้าคุณผู้ชมสนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0805635394 นะคะ หรือว่าจะนัดเข้ามาชมที่จริงก่อนก็ได้ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วย ไม่ว่าจะช่องทางต่างๆ เดี๋ยวฟิล์มขึ้นไว้ให้ทั้ง Facebook YouTube Instagram นะคะ แล้วก็ TikTok เนาะฝากพวกเราไว้ด้วยนะคะ 289 Lady Channel ที่ดินครบวงจร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย